ทำไมไม่มีใครตั้งคำถามกับปตทสผที่ไปเทคโอเวอร์คาเทคแต่ผลิตก๊าซจากอ่าวไทยไม่ได้ทำให้ต้องนำเข้าก๊าซจากต่างประเทศที่แพงจริงไหมคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันเจ็บปวดหัวใจอันนี้ผมอธิบายให้ฟังไม่ไม่ไม่ใช่คาลเทคเชฟรอน
อืม อืม อืมเชฟอืมเชฟรอนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะไม่เป็นไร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 เชฟรอนคือเรื่องของเรื่องคือเรื่องของเรื่อง
ไม่เป็นไร
เอ่อแหล่งแก๊สที่สำคัญในอ่าวไทยนะเป็นแหล่งแก๊สเอราวัณถ้าผมจำไม่ผิดชื่อแหล่งเอราวัณ
ใช่ใช่อืม
แหล่งแก๊สเอราวัณในอ่าวไทยเนี่ยจะเป็นแหล่งแก๊สที่สำคัญที่สุดในอ่าวไทยเพราะปริมาณการผลิตแก๊สมันเยอะที่สุด
อืม
ผู้รับสัมปทานก็คือเชฟรอน
ค่ะ
จากอเมริกานี่แหละใช่ไหม
อืมหมายถึงก่อนหน้าใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่
ก่อนหน้าอืม
ในจังหวะที่กำลังจะหมดอายุสัมปทาน
ค่ะ
รัฐบาลกระทรวงพลังงานก็เปิดประมูล
ค่ะปรากฏว่า
แน่นอน ก็ต้องเปิดประมูล
อืม
ปตท.สผ. ชนะประมูลเชฟรอนแพ้ประมูล
ใช่
ทีนี้
เกิดอะไรขึ้น
ประเด็น มันอยู่ตรงนี้ปกตินะปกติ ผู้รับสัมปทานรายใหม่ จะต้องสามารถเข้าไซต์งาน
ก่อนเท่าไหร่
เข้าไซต์งานก่อนเป็นปี
สองปี
อย่างน้อยสองเออถูกต้องอย่างน้อยสองปี
ใช่ ต้องสองปีปีเดียวมันไม่ทัน
ผู้รับสัมปทานเดิมที่ไม่ได้ต่อ
ก็ต้องทยอย
สัมปทาน จะต้องยินยอมให้ผู้ได้รับสัมปทานรายใหม่
เข้าพื้นที่ได้
ซ้อนเข้าไปล่วงหน้าก่อนสัมปทานเดิมจะหมดอายุสองปี เพื่อถ่ายโอนกันแตะกัน อย่างนี้เพื่อรักษาระดับการผลิต
ไม่ให้ตก
เพื่อรักษาระดับการผลิต
ให้คงทงคงเท่าเดิม
ในการ ที่จะรักษาระดับการผลิตแก๊สจากแหล่งเอราวัณ ผู้รับสัมปทานรายใหม่จะต้องเข้าไปเตรียมการเรื่องของการประชุมเอ้ยไม่ใช่เรื่องของการลงทุนแท่นผลิต
ใช่เขาจะต้องลงทุนอะไรทำอะไรใหม่เขาก็ต้องไปดู
เขาจะต้องไปตรวจสอบหลุมหลุมสำรวจและหลุมผลิต
ค่ะ
เพราะสองปีก่อนหมดอายุสัมปทาน เจ้าเก่าเขาไม่ลงทุนแล้ว
ก็เขาไม่ได้สัมปทานต่อจะทำอะไรล่ะเขาก็ไม่ต้องลงทุนขยายอะไรแล้วนี่
ดังนั้นดังนั้นสองปีก่อนหมดอายุสัมปทานต้องให้รายใหม่
เข้าไปดู
ซ้อนเข้าไป ลงทุนในเรื่องของ
หลุมเจาะ
แท่นสำรวจและก็แท่นผลิต
ขุดเจาะ ค่ะ
ทันทีที่หมดอายุสัมปทานเดิมเจ้าใหม่จะได้สามารถทำการผลิตต่อเนื่องด้วยระดับการผลิตที่เท่าเดิม
ค่ะ
แต่คราวนี้มันมีปัญหา
มันไม่ใช่มันไม่แบบนั้นถูกต้องฟ้องร้อง
ทะเลาะเบาะแว้ง ระหว่างกระทรวงพลังงานกับเชฟรอน ใครถูกใครผิดว่างๆผมจะขุดมาประจานกันสักทีก็ดีนะ
แต่ปัญหาที่ตามมาคือเขาเข้าพื้นที่ไม่ได้
กระทรวงพลังงานกับเชฟรอนเขาทะเลาะกันด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายบางประการ
ค่ะ เรื่องใครจะเป็นคนรับผิดชอบนั่นแหละ
เอาเป็นหลักการกลมๆรายละเอียดเอาไว้ทีหลังประเดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อน
ไอ้ส่วนรื้อถอนอืม เออมันไส้ในเยอะอืม
ไส้ในมันเยอะ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าเชฟรอนเนี่ยเขาก็ฉลาดเชฟรอนเขาก็ดึงเกมการเจรจาดึงเกมการต่อรองใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อยื้อเพื่อประวิงลากไปเรื่อยๆจังหวะที่ยังเจรจาต่อรองกับกระทรวงพลังงานไม่เรียบร้อยด้วยค่าใช้จ่ายในจังหวะที่หลังจากหมดอายุสัมปทานแล้วเนี่ย ในจังหวะที่ยังคุยกันยังต่อรองกันไม่จบและกลายเป็นคดีความด้วย เชฟรอนก็ไม่ให้ปตท.สผ.ผู้ใช้ประมูลเข้าพื้นที่สิ
ค่ะ ก็ดึงเชงกันไปมา
เชฟรอนก็ฉลาดเชฟรอนก็ดึงเกมลากไปเรื่อย จาก สองปีก่อนหมดอายุ เหลือปีครึ่งก่อนหมดอายุเหลือหนึ่งปีก่อนหมดอายุก็ยังไม่รู้เรื่องเหลือครึ่งปีก่อนหมดอายุยังอิโลเอเละ
จน
สผ.ยังเข้าพื้นที่มีปัญหาในการเข้าพื้นที่
ไม่ได้ คือเข้าไม่ได้
กระทรวงพลังงานก็ก็หลุดเข้าไปอยู่ในเกมผมไม่รู้ว่าแกล้งโง่หรือโง่นะ ปล่อยให้เชฟรอนลากเข้าสู่วงจรอุบาทลากลงหลุมดำถูกเขาลากถูลุถูกังโดยไม่ได้ตระหนักเลยจะเกิดความชิบหายอะไรในในอนาคต
จนครบ อืม เมื่อสิ้นสุดสัมปทานใช่เมื่อครบระยะอืม
ใช่ รู้ไหมว่าสผ.มันซ้อนเข้าไปในพื้นที่ไม่ได้
เขารู้
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมกระทรวงพลังงานปล่อยให้เกิดสภาพอย่างนี้ผมก็ต้องถามคุณพงศ์คุณสุพัฒนพงศ์อดีตรมวพลังงานคุณปล่อยให้ให้ข้าราชการเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในเกมของเชฟรอนได้อย่างไรเชฟรอนก็นึกว่าถ้ามันจูนตัวกระทรวงพลังงานคงจะยอม
อืม
ยอมจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
มันก็ยากนะ
มัน มันก็ถูถูกลางไปอย่างเงี้ยไม่รู้สิผมว่า
อืม
ไม่ไม่รู้สิ สุดท้ายนะกว่าสผ.จะเข้าพื้นที่ กว่าจะเข้าพื้นที่ได้มันก็ มันก็สายไปแล้วล่ะ
อืม
เมื่อสายไปแล้วทันทีที่หมดอายุสัมปทานสผ.จึงเข้าไปประคองระดับการผลิตได้แค่ระดับหนึ่งมันเคยได้วันหนึ่งสี่ผมจำไม่ได้ว่าสี่ร้อยหรือแปดร้อยลูกบาศก์ล้าน
มันไม่ได้ตามนั้น
ล้านลูกบาศก์ผมจำไม่ได้ว่าวันละสี่ร้อยผลิตแก๊สจากแหล่งเอราวัณผมจำไม่ได้นะตัวเลขผิดก็ขอประทานโทษ
แต่ว่ามันหายไปพอควร
วันละสี่ร้อยหรือแปดร้อยล้านลูกบาศก์ฟุตผมจำไม่ได้
อืม
มันเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่มันค่อยๆเพิ่ม
วันนี้ตีคืนมาได้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เห็นไหมใช้เวลาตั้งเท่าไหร่
และเขาบอกว่าเมษายนปีหน้าจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่เชฟรอนเคยผลิตได้ด้วยความเคารพมีอะไรเป็นเครื่องการันตีไม่มีใครกล้าสผ.เสียงอ่อยก็ไม่กล้าการันตี
อืม
ในเมื่อแก๊สในอ่าวไทยมันเป็นแหล่งที่ถูกที่สุดถูกกว่าพม่า และถูกกว่าตลาดโลก เมื่อแก๊สในอ่าวไทยเนี่ยจากแหล่งที่เป็นหัวใจของอ่าวไทยมันหายไปอ่ะ มันก็ต้องไปซื้อแก๊สพม่าเพิ่มต้องไปซื้อแก๊สตลาดโลกเพิ่มนี่คือปัญหาหนึ่งของต้นทุนการผลิตไฟ
ต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
ถามว่าใครต้องรับผิดชอบ ใครต้องรับผิดชอบ โทษใคร
อืม
สผ.สผ.โทษเขาไม่ได้
อืม
เขาก็ส่งสัญญาณเตือนแล้วเขาเข้าพื้นที่ไม่ได้เขาส่งสัญญาณเตือนแล้วจำไว้เลยนะ
เขาเข้าพื้นที่ไม่ได้
แหล่งแก๊สเขาต้องมีการลงทุนในเรื่องของแท่นผลิตแท่นสำรวจตลอดเวลา
ใช่เขาต้องสั่งซื้อนะไม่ใช่ซื้อวันเดียวได้เลยนะ
และในช่วงสองปีสุดท้ายของสัมปทานเดิมเจ้าใหม่ต้องเข้าพื้นที่ได้
ใช่เพื่อที่จะประเมินว่าต้องลงทุนอะไร
เพื่อรักษาระดับการลงทุน ในเรื่องของแท่นสำรวจแท่นผลิตเอาไว้
แท่นขุดเจาะต่างๆค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะเขาต้องลงทุนไงแต่เขาไม่ได้เข้าพื้นที่เขาก็ไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างที่เขาต้องลงทุน
นี่ก็คือปัญหา สิ่งสิ่งที่ผมโทษมากเลยก็คือกระทรวงพลังงานและรัฐมนตรีพลังงานสมัยนั้น
กระทรวงพลังงาน
คุณทำอะไรของคุณ เรื่องนี้มันเป็นไปได้พูดพูดแล้วโกรธทุกที
อ่ะ
นี่คือตัวอย่างอ่ะต่อมาอันนี้ผมเล่าให้ผมลากยาวแล้วนะอ่ะต่อ
มา